สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนไปให้อาหารน้องไก่นะคะ เราก็แวะรดน้ำหญ้าหวานที่เราปลูกไว้ให้น้องไก่กันก่อนนะคะ อันนี้เราก็ตัดไปให้น้องไก่ได้กินแล้วนะคะ บางส่วน เสร็จแล้วเราก็ไปให้อาหารน้องไก่กันนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้ก็ให้ไปแล้วนะคะ อาหาร ตอนนี้น้องก็กำลังกินอาหารกันอยู่นะคะ สาวๆชุดนี้คือแข็งแรงมาก คือแบบกินอาหารเก่งมาก กินหมดทุกวันเช้าเย็นคือกินหมดนะคะ ไม่มีเหลือสักวันเลย ไม่เหมือนชุดแรกนะคะ ชุดแรกคือบางทีเราก็เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ เราไม่รู้แบบการเลี้ยงแต่คือเรามีประสบการณ์แล้วเราก็สามารถเอามาปรับปรุงได้นะคะ อันนี้ไข่ใบแรกนะคะ นี่ไง นี่นะคะ วิตามินที่เราใช้ในฟาร์มนะคะ แพคโกมิกนะคะ ตัวนี้เลย ส่วนผสมก็อยู่ที่ซองเลยนะคะ ถ้าใครผสมไม่เข้าใจหรือว่ายังไงนะคะ นี่นะคะ เราลองตอกดูนะคะ คือเปลือกแข็งมากนะทุกคน ดูจากในคลิปก็รู้นะคะว่าเปลือกหนา อันนี้เป็นไข่ไก่สาวที่เพิ่งไข่นะคะ อันนี้บึ้งนี้เราก็ทำไข่เจียวกินกันนะ สีก็สวยนะทุกคน อันนี้คือถ่ายแบบกล้องสดเลยนะคะ